สวัสดีครับ พูดถึงฝรั่งเศสโดยส่วนตัวของแอดมินแล้วไม่ได้มี impression กับฝรั่งเศสนี่มากนัก ทุกอย่างที่เป็นฝรั่งเศสเหมือนเราเนี่ยไม่เข้าใจ เข้าไม่ถึงปรัชญาของฝรั่งเศสยังไงไม่รู้ แต่ว่าที่มาของฝรั่งเศสก็มีความน่าสนใจมากนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของความรุ่งเรืองของยุโรป หลังจากที่โค่นจักรวรรดิโรมันนี่ล่มสลายไปได้ ฝรั่งเศสก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาทุกด้าน กลายเป็นผู้นำของยุโรปไป เป็นคนเมืองสร้างอารยธรรมของตัวเองนี้ขึ้นมา ควบคุมยุโรปตะวันตก ตอนนั้นเชอร์มันนี่ยังเป็นบาบาเรียนคนเถื่อนอยู่นะครับ อังกฤษก็ยังเป็นโรบินฮูดคนป่าไม่มีอารยะ ฝรั่งเศสส่งคนไปปกครองอังกฤษ และคนที่ฝรั่งเศสส่งไปเนี่ยก็ไปเป็นกษัตริย์ของอังกฤษ แล้วก็ประกาศอิสรภาพซะงั้นแล้วครับ ฝรั่งเศสส่งกองทัพนี่ไปปราบ แต่ว่าฝรั่งเศสแพ้ อังกฤษก็เริ่มเติบโตขึ้นจนมาท้าทายฝรั่งเศส อังกฤษกับฝรั่งเศสก็คือคู่อาฆาตกันมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ด้วยแรงจูงใจต้องการเอาตัวรอด อังกฤษก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนช่วงนั้นฝรั่งเศสจะวุ่นวายภายในอยู่ อังกฤษนี่แซงตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ ฝรั่งเศสก็พยายามตีอังกฤษแต่ก็ไม่เคยชนะ จนมาถึงยุคล่าอาณานิคม อังกฤษขึ้นมาท้าชนกับฝรั่งเศสแบบเต็มตัว ด้วยกองเรืออันเกรียงไกร ฝรั่งเศสนี่สู้ไม่ได้หรอกครับ เป็นลูกไล่ของอังกฤษตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนมาถึงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม อังกฤษก็ยิ่งห่างจากฝรั่งเศสนี่มากขึ้น ระหว่างนั้นเชอร์มันคนเถื่อนเริ่มขึ้นมา ดูเหมือนฝรั่งเศสจะไม่ได้มีคู่แข่งเฉพาะอังกฤษแล้วครับ มีคนขึ้นมาสอดแทรก ส่วนอังกฤษนี่ไปไกลได้ผลประโยชน์จากอาณานิคมนี่มหาศาล แต่ว่าฝรั่งเศสก็ยังประคองตัวได้ ฝรั่งเศสเป็นประเทศแรกที่มีกองทัพอากาศนะครับ ถือว่าวิธีการเนี่ยไม่ธรรมดา มาถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเชอร์มันนี่เปิดก่อนแต่ว่าไม่ได้เปรียบ อังกฤษกับฝรั่งเศสนี่จับมือกันชั่วคราว แล้วก็เอาชนะเชอร์มันได้ เชอร์มันแพ้ต้องเสียค่าปฏิกรณ์สงคราม จากสนธิสัญญาแวร์ซายนี่มหาศาลนะครับ เสียให้กับฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษนี่แหละครับ อังกฤษเริ่มขยายอิทธิพลไปทั่วโลก ทิ้งห่างฝรั่งเศสนี่ไปอีก และเชอร์มันก่อสงครามโลกครั้งที่2ขึ้นมา จัดหนักฝรั่งเศสพ่ายยับหมดสภาพ และรายต่อไปก็คืออังกฤษนะครับ แต่ว่าด้วยพื้นฐานของอังกฤษนี่ต้านได้ และช่วงนี้แหละครับที่เครื่องบินของอังกฤษพัฒนาขึ้นมา โดยได้รับการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา จริงๆมันอีรุงตุงนางมากระหว่างฝรั่งเศสอังกฤษแล้วก็สหรัฐอเมริกา แต่ว่าต้องร่วมมือกันสู้กับเยอรมัน และไปดึงโซเวียตนี่มาด้วย สุดท้ายแล้วเยอรมันนี่แพ้นะครับ หลังสงครามโลกครั้งที่2สหรัฐอเมริกานี่ขึ้นมาแบบเต็มตัว อังกฤษคู่แค้นนี่โดนไปก่อน กดดันให้คืนเอกราชแก่เมืองขึ้น ทำลายกองเรือของอังกฤษไม่ให้แข็งแกร่งขึ้นมาอีกต่อไป อังกฤษนี่เจ็บหนักหลังสงครามแต่ว่ามันพูดไม่ได้ฝรั่งเศสเริ่มตีตื้นอังกฤษโดยมีสหรัฐอเมริกานี่ช่วยเหลือนะครับแต่ก็พยายามประคับประคองกันต่อมาเกิดสงครามเย็นกับโซเวียตอังกฤษกับฝรั่งเศสจำเป็นต้องร่วมมือกันเพื่อความอยู่รอดมีการตั้งโครงการผลิตเครื่องบินนี้ด้วยกันอังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมันและก็สเปนคนไม่กินเส้นก็คือไม่กินเส้นนะครับครั้งแรกฝรั่งเศสนี่ถอนตัวปล่อยให้อังกฤษนี่สร้าง Sabercat Jaguar ฝรั่งเศสมาสร้างเครื่องบินเองแต่ว่าเครื่องบินของทั้งคู่นะครับมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ที่ไม่มีแรงมากนักในตอนนั้นสหรัฐอเมริกาพลิกโฉมเครื่องบินนี้ไปแล้วโดย F-16 Fighting Falcon มีคนสนใจนี้ทั่วโลกฝรั่งเศสไม่ยอมแล้วครับสร้าง Mirage 2000 มาแข่งกับ F-16 ไม่ผิดหรอกครับมาแข่งกับ F-16 ด้วยความที่ความแรงของเครื่องยนต์นี้มันไม่ได้ฝรั่งเศสชดเชยด้วยปีกเดลต้าขนาดใหญ่ก็เพื่อเพิ่มแรงยกมันก็ขายได้ระดับหนึ่งพวกตะวันออกกลางอินเดียและก็ไต้หวันนะครับปีกเดลต้าแม้ว่าจะมีแรงยกดีแต่ว่ามีข้อเสียคือบินได้ช้าไม่คล่องแคล่วเหมือนกับ F-16 Mirage 2000 เลยไม่ประสบความสำเร็จมากนักนอกจาก Mirage 2000 ไม่คล่องแคล่วแล้วนะครับค่าใช้จ่ายมันก็ยังสูงมากอีก แต่ว่ากองทัพอากาศของฝรั่งเศสจำเป็นต้องใช้เพราะว่าสร้างมันขึ้นมาเองใช้มานานเหมือนกันนะครับและยอมรับว่ามันไม่โอเคเท่าไหร่มีข้อบกพร่องเยอะ และแล้วอังกฤษกับฝรั่งเศสก็สบตากันนี่อีกครั้งตั้งโครงการเครื่องบินรุ่นใหม่ Eurofighter ไปดึงเอาอิตาลีเยอรมันสเปนมาร่วมเหมือนจะ happy ออกแบบด้วยกันมุงมิงมุงมิงสักพักก็จนได้นั่นแหละครับคู่อริประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอยคุยกันไม่รู้เรื่องระหว่างฝรั่งเศสกับอังกฤษเรื่องของเรื่องคือฝรั่งเศสเนี่ยอยากได้เครื่องบินรุ่นใหม่ที่ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินได้เพราะว่าฝรั่งเศสมีเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์นะครับอย่างชาร์ลเดโกลอังกฤษไม่ยอมอ้างว่าจะไปเพิ่มต้นทุนโครงการความจริงตอนนั้นอังกฤษไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่าฝรั่งเศสงอนถอนตัวจากโครงการแล้วก็มาสร้าง Dassault Rafale เองปล่อยให้อังกฤษสเปนอิตาลีแล้วก็เยอรมันเนี่ยสร้าง Eurofighter Typhoon แต่ว่าสองลำนี้คล้ายกันเพราะว่าออกแบบตอนแรกด้วยกันนะครับ ในช่วงแรก Rafale ใช้เครื่องยนต์ของ Hornet เพิ่งมาผลิตเครื่องยนต์ Snecma ในช่วงหลังนะครับแน่นอนเครื่องยนต์ยังเป็นปัญหาของทั้งสองเครื่องผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าทำไมยุโรปเนี่ยไม่ไปขอเครื่องยนต์ของสหรัฐอเมริกาคำตอบคือสหรัฐอเมริกาไม่ให้ให้ได้แค่ Hornet นี้เท่านั้นซึ่งแรงมันไม่พอนะครับยา39 Gripen สหรัฐอเมริกาก็ให้เครื่อง Hornet นี้เหมือนกันแรงเครื่องมันน้อยจำเป็นต้องออกแบบปีกแบบเดลต้าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็เพื่อเพิ่มแรงยกนั่นก็คือสาเหตุแหละครับและปีกแบบนี้เนี่ยมันมีแรงต้านเยอะทำให้ความเร็วไม่สูงมากนักตามเคยนั่นแหละครับห้ามเอาสเปคในกระดาษมาอวดนอกจากนั้นอายุ airframe ก็สั้นมากเพราะว่าแรงต้านไปสร้างความเครียดให้กับโครงสร้างและปีกใหญ่มันเป็นเป้าใหญ่ของขีปนาวุธและก็ปืนกลอากาศ และหลังจากที่ฝรั่งเศสใช้ Mirage 2000 มานาน แล้วก็มี Rafale แล้วเนี่ย ฝรั่งเศสปลด Mirage 2000 C เรียบร้อย ในวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งมันเข้าประจำการมาตั้งแต่ 2526 ก็เกือบ 40 ปีมาแล้ว Mirage 2000 C เป็นรุ่นที่นั่งเดียวขับไล่สกัดกั้น ซึ่งศักยภาพมันไม่ได้ มันด้อยเรื่องความเร็วนะครับ ส่วน Mirage 2000D รุ่น 2 ที่นั่ง อันนี้ใช้โจมตีภาคพื้นก็ยังไม่ปลดนะครับ เคสแบบนี้เนี่ย Rafale กับ Typhoon ไม่ต่างกัน รุ่น 2 ที่นั่งโจมตีภาคพื้นนี่พอได้ แต่ว่ารุ่นที่นั่งเดียวมีปัญหาเรื่องความเร็ว มันไม่พอเป็นเครื่องบินขับไล่ มันจะแก้ยังไงล่ะครับ ในส่วนของกองกำลัง NATO ประเทศที่เป็นแนวปะทะกับรัสเซียก็จะมี F-16 ไว้ขับไล่ และสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่ง F-15 eagle มาประจำการเพิ่มเติมนะครับ ช่วงหลังมาเริ่มมาเล่น F-35 นี่มากขึ้น ส่วน Rafale Typhoon Mirage ในนามของ NATO เป็นได้แค่เครื่องบินโจมตีภาคพื้น ให้ F-16 นี่คอยคุ้มกันทุกสนามแล้วครับ ทั้งในอิรักแล้วก็อัฟกานิสถาน การปลด Mirage 2000C อันนี้ก็ตอกย้ำได้ดีว่าเครื่องบินปีกเดลต้าเอามาทำเครื่องบินขับไล่นี่ไม่ได้ เราก็พอมอง Rafale กับ Typhoon ว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคตได้นะครับ เวลาของ Rafale กับ Typhoon รุ่นที่นั่งเดียวเนี่ยเหลือไม่น่าจะเยอะแล้ว แล้วก็น่าจะเป็นยุคสุดท้ายของเครื่องบินปีกเดลต้า